เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่า Trapper มี perk อันที่ห้าอยู่ ซึ่ง perk อันที่ห้านี่ผม ขอเรียกมันว่า perk ความอยากจุกแล้วกัน นะฮะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราเล่น Trapper เนี่ยก็จะมีเซอร์เข้ามากวักมือเรียกเราไป ไล่ แต่ว่าถึงอย่างนั้นก็เถอะนะ ประสบการณ์การเล่น Trapper ของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้มากหรือว่าเยอะขนาดนั้น แต่มันก็พอแบบเก็บภาพรวมของของสิ่งที่ Trapper ทุกคนเจอมาได้เว้ย แล้ววันนี้ผมก็รวมไฮไลท์เกี่ยวกับการเล่น Trapper ของผมนะฮะ มันอาจจะแบบดีบ้างแย่บ้าง สุขบ้างทุกบ้างก็ เราไปดูกันดีกว่า โอ้ นี่ไงอยู่เต็มเลย เอาชอก map ขอบ map มา นี่ยืนดูรอจุก อันนี้ฉีกปะเนี่ย รอจุกแล้วนั่นไม้บานฟ้า ไปแล้ว ไปเร็วเกิน แล้วก็ฉีกออกมาแล้ว อ้าว มีคนได้ยินเสียงนะ คนซ่อม ใครซ่อมอยู่ เดี๋ยวก่อน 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 อ่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ที่ก่อน ไล่ที่ก่อน นี่เธอ ไปไหน นี่โยกลงต้นไม้ แคเลสฟิล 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 เลสฟิล โอ้โห อะไรเนี่ย ลุกเร็วจังอะ หายไปไหน อ๋อ นี่ อืม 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 จะวนตรงนี้นานๆจริงๆเหรอ มา เรียบร้อยอย่างงี้ อืม <laughs> เรียบร้อยแล้วมาล้มแถวนี้ งำงำ จัดไปเลย วงดุริยางค์อ่ะ เนี่ยด้วยความด้วยความเป็น Trapper นี่แหละนะ แหม ยืนจ่อเลย เขาทำอะไรทำพิธีกรรมอยู่ก็คือไม่สนใจแล้ว นั่งจุ่มเครื่องรอเลย เอานี่นี่มาแล้ว มาแล้ว มา standby รอแล้ว ไป บอกให้ไปไงไอ้หนู อุ้ย แหม เขินเลยเขินเลย เขินนิดๆจอนี้เขินนิดๆ กลับไปดูหน่อยสิ ไม่มีอ่ะ โอ้โห ตัวเนียนไปกับเครื่องเลย ไอ้นี่โอ้โห สุดจัด เพราะฉันเป็น Trapper ใช่ไหมล่ะ หันหลังปุ๊บเอาปั๊บเลยนี่เนี่ยกูได้ยินเสียงบูน อืม ไม่เป็นไรเธอล้มใกล้ๆเหมือนกัน อ่าเขาเข้าไปช่วยแล้ว วางแถบใหม่ ดีเราดูผลงาน มาแล้วมาแล้วว่าไงจ้า เรียบร้อยครับ <laughs> โนวันเครื่องติดพอดีไอ้ดูอ่ะหายไปไหนอะแทงหลังมาเลย รู้ มาเลยแทงหลังเลย ยังไงเธอก็ไม่รอดข้างบนอยู่ดีเลยนะอ้าวไม่มี ชื่อใจ ขาดออกไปแล้วไปไหนจ๊ะ อ้าว อย่างนี้ต้องสวาเลยนะอย่างนี้ต้องทิ้งเลย เรียบร้อยปั่นไวเกิน ปั่นไวปั่นไวกันเกิน โอ้โห แถบนี่โดนดิดต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตา สวยจริงๆเลยเกิดมาก็เจอคนเห็นแถบละ เอ้ยไปหลอกเอ้ยเอ้ย เรียบร้อย กว่าจะจับได้ เออ โอ้โห Oh my god ไป เชื่อไหมเชื่อไหม เดี๋ยวถ้าเดินฉี่ออกไปอ่ะ ต้องโดนแน่นอน นั่นไง ว่าแล้ว อ่ะเชื่อไหมครั้งที่สองอ่ะเชื่อไหมครั้งที่สอง จะเกิดอะไรขึ้นหน้าประตูเชื่อไหม นั่นกูว่าแล้ว ลงให้แป๊บ อืมมาเลยเม็ก เธอจะเป็นเหยื่อรายแรกของฉัน เครื่องเสร็จไปละหนึ่ง เฮ้ย ไม่สนน่ะยัดไม้แล้ว เออ ชื่นใจ อาบแสง ยู วี อ่า ไม่เป็นไร ไปต่อ อืม อาบแสง ยู วี หันหน้าเข้ากำแพงซะเลย เอาละได้เวลาเซต ตรงไหนดีวะ ตรงนี้นิดนึงมืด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  อ่าตรงนี้ โอเคเฝ้ารอคนที่เข้ามา ไล่คนเดียวล้มสองแผ่น ไอ้สองแผ่นสองเครื่องไปแล้ว ชีวิตหนอ เอามาแล้วมาแล้วเอด้าหวง เอาไม่ใช่ยูอิ มั่วสุดๆไปเลย ไปแล้วหนึ่งคนนะ มามีอีกแน่นอน แน่แน่ การมาที่ไม้มีใครรออยู่หรือเปล่านั่นไง เดินผ่านแถบแบบชิวๆ มับ โอเค นี่แสงแสงนีออนแสง ยู วี โอเค มาเออ ไปช่วยแน่นอนเลย โหสุดๆจริงๆเลย โคตรพอรี่แฟมิลี่อุ้ย ส่องไฟละ อา อาบแสง ยู วี ไม่เป็นไรเขาไม่มาแล้วมั้ง เฮ้ยเดี๋ยวเห็นอะไรหางตา อา อาบแสง ยู วี <laughs> กูจะรอดไหมเนี่ย ตอนนี้แสง ยู วี มาอยู่บนหัวกูแล้ว เออ โอ้โห แม้แบบนี้ไม่ค่อยเห็นว่ะ ตายยาก เออ เออเยอะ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  อ้าวไม่ส่องไฟเหรอ โอ้โหเดินผ่านแถบแบบชิวๆน้อยแน่ น้อยแน่อ่า เรียบร้อยเหลือเครื่องเดียวแล้ว เตรียมพร้อมเลยเธอ อ่า อื แสง ยู วี แบบเธอเราจะปล่อยให้อยู่ไม่ได้ อืม ในที่สุด คือเขา เขาจุกดีนะผมชื่นชมเลย ผมกากเองผมไม่รู้ เราก็ต้องชื่นชมคู่แข่งของเรา มาแล้วเงามาแล้ว เจ้าทีมก็อยู่ตรงนี้จะให้ไปไหน ให้ไปไหนมีคนแตะประตูละ รู้จักเปล่าว่าเกมที่แท้จริงมันเริ่มจากนี้อ่ะ มาเลยเกมออน เงียบกิ๊บเอาเนี่ยเห็นละ แต่เราจะไม่ละสายตาจากเธอคนนี้เพราะเธอสวยมากนี่ไงไปแล้วหนึ่งหมับ เหยียบไปอีกหนึ่ง เกมมันเข้าข้างฉันแล้ว เรียบร้อยขอตีหนึ่งทีนะครับขออนุญาตทีหนึ่ง <laughs> ขออนุญาตแล้วกัน เล่นดีเกิน ตาย แต่ยูอีเขาสายแบบมุมหมับอยู่นะมุมหมับอะมุมหมับคือสายแบบ หันหลังปุ๊บก็วิ่งเข้าไปช่วยเลยอย่างเงี้ยจากแบบที่เราเห็นต้นเกมอะนะนี่ไง อืม มุมหมับ เดี๋ยวมุมหมับมุมหมับไปแล้วโอ้โห บ้าบอ มุมหมับมุมหมับอุ้ยบังบังบังอย่าบังอย่าบังอย่าบัง ขอหน่อย เขาจับเขาจีอ่ะมุมหมับเขาจับเขาจี เออเออ กวักมือแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยใครทั้งนั้น ฉันจะไม่ปล่อยใครทั้งนั้น ฉันให้รอดคนหนึ่งก็ได้ แต่ฉันจะไม่ปล่อย ไปแล้ววะ เห็นยูอีแล้วนะโจนาสอยู่ไหน ไอโจนาโจนาโจนา ฉันจะไม่ปล่อยนายหรอกนะ ดูนายทำฉันแสบเกินไปแล้วฉันแถเสียงแหบแล้วล่ะ มาเลยเชิญธงเข้าสู่ยอดเสายามเช้าแปดโมงเช้า วิ่งมาออซอกันอยู่ตรงนี้แล้วไปซะ ปล่อยสองคนนั้นอยู่กับฉัน อ้าว เสียเวลาไหมเนี่ย ไปแล้วเขาไปช่วยกันแล้วอ่ะ เขาช่วยกันแล้วอ่ะ ไม่ทันมัวแต่ไล่ไหม เย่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  โดนล้อขอบมาตรงนี้ โจนะ ไม่ ฉีกออกมาเอง เอาเลยโดนหน้าต่างไปก่อนเลยตรงนี้แล้วก็โปก โปกเข้าไปที่หน้าด้วยครีม อืมชื่นใจ อุ้ยโอ้โห standby อยู่ข้างนอก แต่พอมาไม่เจออ่ะ เออไปไหนอ่ะ ทำไมเธอเนียนจังอ่ะยุย นี่ วางไว้ก่อนเผื่อฟุก เลวร้ายจริงๆช่วยกันแล้วไปไหนอ่ะ นี่ไงจ๊ะเอ นี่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 เธออยู่นานเกินไปแล้วล่ะ อืม ได้เวลาแล้วที่เธอต้องไป อ้อฮะ กูพอแล้วกับแสง ยู วี วันนี้ตัวกูไหม้หมดแล้ว รับทันซะ โอ้ย ชิบหายแล้วไอ้สัตว์เอ้ยตัดสินใจผิดพลาดนึกว่าฟันถึง ไม่น่าเลยต้อนต้อนต้อนก่อนต้อนก่อน ต้อนเข้าเข้าซ้ายเข้าซ้ายจะได้โดด ปะ ตึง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 ปะ เอ๊ะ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 